เจอผมนะครับ Vaccine Man นะครับ แล้วเราก็มาอยู่กับ Minecraft นะครับในเอ่อกับเอ่อเอาชีวิตรอดนะครับ ในคืนแรกนี่คืนที่สองแล้วมั้งอะ โอเค part ที่สองนะครับตอนนี้ มองอะไรเจียอืมสองกระจกเลยเจ๊ โอเค แกะแกะข้างนอก แกะอย่างปลอดภัยครับตอนนี้ โอเคครับ ก็ขนมปังขนมปังไม่มีครับ เสียงซอมบี้มาตอนนี้นะครับ อืม เปิดกล่องดู เปิดกล่องดู เปิดกล่องดูไม่เอาครับ เอ๊ นั่นมันเสียงอะไรครับ เฮ้ย ฮะ โอ้ โต๊ะ มีเสียงปุ่มด้วย เจ๋งอะไรขนาดนี้ครับ เอ็น พี ซี ครับ โอเค เดี๋ยวเราขอดู เอ็น พี ซี ก่อนว่า ต้องการอะไรไก่ดิบ ถ่านหินก็ต้องเอาจาก dungeon ครับ dungeon อะไร ไม่เอาอะ ชอบแปลมั่ว โอเค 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 เรามีธนูแล้วธนู ลูกธนูเราก็มีกลัวอะไรล่ะครับ เก็บใจไป เก็บใจไว้ก่อน ยายสามารถทำเป็นนี่ได้ โอเค เรามีอาวุธยิงนะครับ ตอนนี้เป็นแค่สี่ลูกครับจะกลาย I am I I R M เลยด้วยจำไม่ได้แล้ว โอ้เอ้ย ตอนนี้ก็ ฝนหายตกแล้วนะครับ เรามีกระดูกชาวร็อกแล้ว แล้วก็ มีรั้วมีไม้ มีอ๋อต้องทำเตียงก่อน เรามีไม้ดิบแล้วก็โอเคเราจะมาทำไม้ดิบต่อนะครับ เพื่อสร้างเตียงนะครับ โอเค เราเอาไม้ดิบมา เอาเก็บไม้ดิบก่อน ทำเป็นเตียงครับ วางอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ขนแกะ เรียงสามช่อง ไม้แปรรูปเรียงสามช่องนี้ เตียงครับ ได้มาแล้วครับ ทำไมต้องเป็นเตียงสีผ้าห่มสีแดงด้วยไม่ชอบเลย โอเค เราจะวางไว้ตรงไหนครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็นอนครับ นอนไม่ได้ครับ เพราะมันเช้าแล้วครับ ไม่สามารถนอนอะไรเพราะ มี monster อยู่ใกล้ๆนะครับ แค่ monster ใกล้ๆยังนอนไม่ได้นะครับ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยว ผมก็จะมาทำประตูเหล็กให้ดูนะครับ นี่ประตูเหล็ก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  แต่ผมไม่ทำครับ นี่ครับ จะเรียงแบบนี้ครับ เพราะผมเก็บไว้ก่อน ผมจะทำกรรไกรก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค เราได้กรรไกรมาแล้วก็ ซ้ำกรรไกรก็สามารถไว้ตัดพวก เอ่อ ใบไม้ ไอ้พวกที่อยู่บนต้นยอดต้นไม้นะครับ เหลี่ยมๆอย่างนี้ แล้วก็ตัดต้นหญ้าอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณ ไอ้ โอ้ย ประมาณนั้นนะครับ เราจะได้พวกหญ้ามา แล้วก็เม็ด สำหรับปลูกข้าวสาลีเนี่ยเองนะครับ โอเค เราก็ไว้ก่อนครับ แมงมุมครับ เปิดกล่องก่อน โอเค โหรอบบ้านเลยมั้งอะ โอเคครับ เราไม่ให้แกะเข้าครับไม่ได้ครับ โอเคเตรียมตัวครับเพื่อสู้กับ monster ปิดประตูบ้าน แมงมุมไม่เคยกลัวตอนกลืนเลยครับตอนนี้ โอเคเราจะหาสัตว์เลี้ยงดีไหมสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนกันครับ โอเคเราเก็บยอดต้นไม้ก่อนโอ้ยได้แอปเปิลมาแล้วครับตอนนี้เราจะดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้โอเคเราได้ต้นไม้แล้วแล้วก็ปลูกครับผม เพื่อสิ่งแวดล้อมที่สวยงามครับ นั่นเองครับผมปลูกไว้ครับปลูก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  ปลูกครับปลูกแล้วก็ปลูกปลูก ปลูกปลูก ปลูก ปลูก ปลูกปลูก ปลูก โอเคครับ เสร็จแล้วครับ โอเค เอา เอาดาบดาบ โอเคเก็บมาครับตาแมงมุมครับ เอามาเพื่อทำอะไรได้ไหมเนี่ยอ๋อทำยาได้ครับโอเคเอากรรไกรมาตัดต้นหญ้าต้นหญ้าก่อน นี่ครับจะได้แบบนี้มาครับ แน่นอนครับ โอเคโอเคครับ แถวนี้จะมีต้นโกโก้คันนะ พอผมเล่น เอ่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสามจุดสอง ประมาณนั้นครับ โอเคเราได้ต้นหญ้าเยอะแล้วพอละ โอเคพอละ โอเค แล้วเมื่อเราได้ต้นหญ้ามาครับเราก็ต้องให้แกะที่รั้วนะครับตอนนี้ โอเคเมื่อข้าวสาลีขึ้นเราก็ เก็บแล้วก็ ปลูกเก็บแล้วก็ปลูกอย่า เอ็น พี ซี มาว่าครับ เก็บแล้วไม่ปลูกนะครับไม่ได้ครับนี่ใส่อย่างนี้มักง่ายเกินครับ เราต้องช่วยเขาครับอุตส่าห์มารอที่บ้านเขา ดับเบิลยู สองครั้งกระโดดไม่ได้ครับ ประตูบ้านครับ โอเคเราจะวางแบบนี้ครับ แล้วกรรไกรก็สามารถตัดขนแกะได้ เอามาเลย เอามาเลย โอ้ยอีกอันนึงมันไปนู่นแล้ว โอเคเรามีต้นต้นหญ้าต้นหญ้าแล้วก็ โอเคเอาเอาจริงๆโอเคสำหรับแกครับ พ่อพ่อกับลูกแม่กับลูกแม่กับลูกวะ เอาไปเลย สร้างกันตามสบาย เรียบร้อยครับได้ลูกมาครับสีดำนะครับเห็นไหมครับผม วัววัวที่หลังก่อน วัว คอยกินนะจ๊ะกินยาไปก่อนนะจ๊ะ โอเคครับฟังกินกันได้ครับ เดี๋ยวเราเอาหญ้าไปเก็บในหีบก่อนนะครับ โอเคผมจะไม่แยกแยกแยกของนะครับเพราะว่า อ๋อไว้ก่อนครับ เรื่องนี้ยังไม่สำคัญครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ต้อง เออเราต้องทำอะไรกันก่อนวะ เออทำภารกิจ เอ็น พี ซี ก่อนไหม อืม อีกคนเอาหาถ่านหิน ถ่านหิน อีกคนก็ ต้องการ เนื้อไก่ดิบ ที่เหลือก็มรดกครับ มรดก เอ้ยไม่ใช่มรดกดิหมดแกโทษโทษครับโทษครับ เป็นมรกตนั่นเองครับ ตอนนี้ ไม้ไม้ไม้ไม่ยังไม้ยังไม่เอา โอเค เราจะเห็นไหมครับ ดอกบัวครับ ต้นไผ่ครับ ต้นไผ่ก็สามารถทำเป็นเค้ก ได้นะครับ หรือว่า เอ่อทำเป็นกระดาษนะครับสำหรับทำโต๊ะวางหนังสือนั่นเองนะครับ โอเค เราไปต้องไปเดินหาทางไกลๆหาเพื่อหาของก่อนตอนนี้ ทรายก็สามารถทำเป็นกระจกได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำตอนนี้กระจกอยู่บ้านเต็มเลย อ่า โอเคเรา เมื่อเราเจอหินเราก็ลงครับ ลงน้ำมา เดี๋ยวเมื่อเมื่อไหร่ก็ ค่อยวิ่งหนีครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีก่อน โอเค หิน เออ อุ้ย โอ้ยหินทรายทับอ่ะ เจ็บนะ โอเคครับ เอาตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะอาจอาจเจอถ่ายหินได้ครับ โอเคครับ ตีเรื่อยๆครับ โอเค ตีเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เป็นต้องร้อนนะ หาอะไรแก้ทำแก้เซ็งก่อนไหมเฮ้ย เฮ้ย ไม่จริงนะ เหล็กครับ อ้าว ตีไม่ได้ครับ อืม เราก็ต้องทำนะครับ โอเค เรามีไม้แปรรูปอยู่ครับ ไม้แปรรูปแล้วก็ไม้ดิบนะครับ อืม นี่แหละ โชคดีแล้วขนาดนี้ ถ้าเจอเพชรนี่โคตรโชคดีแล้วครับตอนนี้ โอเค เราได้ไม้ตกขามแล้วก็วางครับ วางแล้วก็วางวางวาง แล้วก็วางวางวาง โอเค ไม่ได้ครับ ผมต้องทำเป็นที่ขุดไปเลย เจอ เจอเสร็จแล้วเอาให้คุ้มครับ กระจอกครับ เอาไปไกลๆครับ บัว โอเค ไม่ต้องสนใจครับ โอเค เอานี่ก่อน โอเคครับ ตีเพื่อให้ เราขึ้นได้ครับตอนนี้ โอเค โอเค เอาขึ้นได้ขึ้นได้พอ โอเคครับ โดหิน เอ้ย โดเหล็กก่อนตอนนี้ เหล็กนี่ก็สำคัญครับ มาทำอะไรได้หลายอย่างครับ โอเคครับ ผมจะไปทำประตูเหล็กด้วย สงสัยหมดแล้วมั้งครับ โอเคครับ อ่า อืม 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 โอ้ติด ติดได้ไงเนี่ย เอ้ย เราตีเรื่อยๆครับ ตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เยี่ยวมันแตกไว ไม่ใช่ครับ กูเล่นมุกอะไรกันเนี่ย ขอโทษครับ มุกแปลกครับ โอเค โอเค อ่ะ ฝนตกเหรอ ไม่ต้องสนใจครับ ฝนไม่ใช่พ่อเราครับ ไปละ โอเค ตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ คบเพลิงก็มีครับ คบ คบ คบเพลิงนี่ คบเพลิง คบเพลิง โอเค โอ้ตีก่อน โอเค หาเหล็กเรื่อยๆ เผื่อเจอถ่านหินครับ ถ่านหินก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ ถึงจะเยอะเท่าไหร่ก็ต้อง มันก็สำคัญทุกอย่างครับ มันคือหัวใจ ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ โอเค เราตีเรื่อยๆ แล้วก็หาของเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มืดยังเนี่ย อ๋อ เริ่มมืดแล้วครับตอนนี้ เราต้องรีบวิ่งก่อนครับ เสียงเพลงมาทำไมตอนนี้ครับ อ๋อ เดี๋ยวไผ่ค่อยเก็บครับ อย่าบอกนะ อย่าลืมบ้านอีก เก็บ เก็บ เก็บไว้ก่อน โอเค เก็บไม้ดิบไว้ก่อนครับ เผื่อ ต้องใช้ครับ เพราะคือหัวใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ สำหรับเกมนี้ครับ ไม่ได้ครับ โอเคครับ วิ่งก่อนครับ ถือดาบก่อน เดี๋ยว อย่าลืมบ้านอีก บ้านอยู่ไหนวะ อ่า เจอแล้วครับ บ้านอยู่นู่นครับ ไม่ไกล ไม่ใกล้ ไม่ไกลครับ มาไปเลยดีกว่า โอเคครับ ยังไม่เจอตัวแล้ว เจอตัวส้น ส้น ส้นหาวอะไรครับ ตอนนี้ วิ่งก่อน โอเค เราก็ อ่า อร่อยครับ กับขนมปังครับ ฟาร์มเฮาส์ หอมสุกทุกเช้า อร่อยถูกใจเราต้องฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ครับ ไปแล้ว โอเค อ่า เอ็น พี ซี ครับ เอ็น พี ซี ช่วยเราได้ไหมเนี่ย เปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ โอเค มีคนเล่นเพย์เดย์ด้วยฮะ อ๋อ คุณกายนี่เอง อ๋อ โอเค เก็บคนแก่ครับตอนนี้ เก็บหิน เก็บหิน แล้วก็หินก็สามารถสำ สำคัญเหมือนกันครับหินเหมือนกัน ก็ไม่ใช่หัวใจหลักเท่าไหร่เดี๋ยว แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ไว้ทำอย่างอื่นได้ อ๋อ โอ้ มามังกี้ มามังกี้ อ๋อ เล่นเพย์เดย์อะ แค่กันสองคน โอเค ผมก็ อ่า นอน คุณสามารถนอนได้เฉพาะตอนกลางคืน ยังไม่ตอนกลางคืนอีกเหรอ โอเคครับ แอปเปิล มีแอปเปิลแล้วก็ใช้คุ้มครับ ยังไม่ได้ครับ ยังหาสัตว์เลี้ยงไม่ได้เลย หรือว่าต้องฆ่าวัวก่อนนะ วัวก็ทำเป็นเนื้อได้ครับตอนนี้ เมื่อเรามีวัวแล้ว เราผสม ผสมผสานให้มันก่อนตอนนี้ โอเค เรามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะเออเรามาเป็นหนึ่งเดียวกันดีกว่าเออได้ลงมาแล้วครับตอนนี้ โอเคครับเราจะข้ามพ่อแม่ก่อน มาทำเหนื่อยไอ้กูแดกจะดี ไอ้กูกินจะดี ไอ้ หนังก็สามารถทำเป็นเสื้อ พวกชุดของเราได้นะครับตอนนี้ มองเลยครับ คุณก็ต้องตายเหมือนกันครับโอเคครับ มันจะได้ไม่รกพื้นที่ครับ เปิดไปประตูทำไมแล้วเฮ้ยรำคาญ โอเคเราจะเราก็ได้เสื้อมาครับ แต่เรายังทำไม่ได้ครับของมันน้อยครับ โอเค สัตว์เลี้ยงนี่สำคัญที่สุดครับใช่เปล่าไม่ใช่ครับ ผมไม่รู้อะไรสำคัญที่สุดครับสำหรับคน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับเก็บกันไกลก่อน เอาเพิ่มกับเออมันธนู โอเคเนื้อวัวมา โอเคเรามีหินครับ เอาหินมาเพื่อทำเป็น เอ่อ ตู้อบไม่ก็อบไก่นะครับ โบราณจริงๆครับ ต้องทำสองเครื่องครับ เผื่อไปทำเหล็กอีก อ่ะไม่พอ เอาไว้ได้ สักชิ้นหนึ่ง โอเคโอเค ทำครับกดรอบครับ ตอนนี้ก็ตีสี่แล้ว ผมต้องผมต้องรีบนอนแล้วล่ะผมง่วงครับ โอเคเดี๋ยว วางตรงนี้เลย กลัวเลยแล้ว โอเคแล้วก็วางครับ เมื่อคุณไม่มี ถ่านนะครับคุณสามารถเอาไม้ดิบมาทำ เป็นถ่านได้แต่แต่แต่มันจะเป็นถ่านไม้เป็นคนละชนิด กับ เออ จะ นี่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเอามาแปรรูปก็ได้ เอาไม้เราสามารถทำเป็นไม้แปรรูปให้เผากับไม้โอ ไม้ดิบได้นะครับเพราะว่าจะได้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปแปรรูป จากไม้ดิบเป็นไม้แปรแปรรูปนะครับ เออ ก็จะได้ประมาณสี่บล็อก มันจะได้ไวกว่าเยอะ มันจะได้ไม่ต้องเสี่ยงได้ของครับ โอเคเราก็เผาเผาเผาไว้ก่อนครับตอนนี้ โอเค อ่ะ สักกี่ชิ้นดิหกชิ้นหกชิ้นก็ได้เยอะแล้ว โอเคนี่ ยี่สิบสี่ใช่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ชิ้นหนึ่งได้ต้องสี่บล็อกกลัวเลยนะครับเยอะครับ โอเคได้เป็นเจ็ด นี้ได้ปะไม่ได้ครับต้องใช้ไม้โออย่างเดียว เอาไปไงเป็นกันครับเผาไว้ก่อนเอาตัวรอดให้ได้ก่อนใช้คุ้มก่อนครับไม้เก็บเมื่อไรก็ได้ไม้เยอะแยะครับ เอ็ม พี ซี มองอะไรครับผมตาเขียวทุกคนเลยครับอืม เออไม่ต้องมองครับผม ไม่ใช่ใครใครใครไกลที่ไหนครับผมแค่คนอาศัยพวกคุณนะครับผมนอนนอนก่อนครับตอนนี้ โอเคครับเมื่อเรา เอ่อนอนเสร็จครับตอนเช้ามาก็ฝนตกอยู่ดีครับ ตกอะไรนักหนาครับอืมเดี๋ยวน้ำก็ท่วมหรอกโอเคครับ โอเคเมื่อฝนตกสุดท้ายแล้วเฮ้ยทะลุเหรอบักเลยด้วยโอเค โอเคแล้วก็ดูนี่ก็เลยทางหินก่อนครับ อืมโดมาครับ โอเคเราในย่างเนื้อครับชิ้นหนึ่งก็ได้เยอะแล้วเพราะว่า ชิ้นหนึ่งสามารถเผาผลาญ ย่างเนื้อได้ประมาณกี่ชิ้นไม่รู้ครับ โอเคแล้วก็ย่างย่างย่างไปก่อนครับเนี่ยได้สเต็กมาแล้วครับตอนนี้ สเต็กนะครับ โอ้ไม้ค้าอะไรหรูขนาดนี้ได้สเต็กด้วย โอเคครับ มีต้นไม้เนี่ยครับต้นไม้ที่เราปลูกก็จะโตขึ้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนเอ่อทำเนี่ยครับเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยนะครับเดี๋ยวดูกันครับ โอเค โต๊ะโต๊ะค้าก็อยู่ข้างนอกใช่ไหมไม่ต้องก็ได้เออเนี่ย นี่ครับกระดูกครับ กระดูกครับนี่ครับเราวางหนึ่งชิ้นก็จะได้ปุ๋ยมานะครับ สามชิ้นผงกระดูกแต่ผมจะเรียกว่าปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวดูกัน โอเคเราได้ปุ๋ยอย่างก็เนี้ย กระดาษนะครับ โอเคครับเมื่อเรามีไม้แล้ว เราก็วางอย่างนี้ มันทำไงวะจำไม่ได้แล้ว อ้าว ทำเป็นดอกไม้เพื่อเพื่ออะไรครับดอกไม้ทำทำอะไรได้ครับอ๋อดอกไม้ทำเป็นสีย้อมได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ วางอย่างเงี้ยครับคุณก็จะได้แบบต้นไม้แบบยาวๆมานะครับแล้วก็ ถ้าไปแบบไปวางปลูกข้าวจากนิดเล็กนิดเดียวครับวางอย่างเงี้ยครับมันก็จะสุกให้เราเลยอะไรดีอย่างนี้ครับทำไมที่บ้านไม่มีดีที่บ้านตัวจริงเรื่องจริงไม่มีอย่างนี้บ้างล่ะ มาครับนี่เจ๋งจริงๆครับเป็นเกมที่สร้างสรรค์มากเลยเฮ้อ เอาดูกันตอนนี้ครับ เริ่มคอแห้งแล้วตอนนี้ โอเคครับจะมีที่ว่างสำหรับทำอะไรดีครับ โอเคมันจะเหมือนเหมือนเหมือนต้นไม้จะบังแถวนี้ไปมากมากกว่านะครับ โอเค เอาผสมผสานไปแกะให้ให้แกะก่อน มาเนี่ย เสียง Enderman ใช่เลยมาเจอเป๊ะๆเลย ตอนคืนไม่กลัวเอ้ยตอนเช้าไม่กลัวบ้างเหรอ อืม Enderman เตรียมโดนโดนสอยครับ โอ้ยไปยังไวเขาจะยิงทันเลยเนี่ย โอเคครับ เราจะทำอะไรกันต่อครับ เหล็กมีแล้วแท่งเหล็กครับ เออเออไปหลอมเหล็กก่อนอันนี้เรามีบล็อกเหล็กอยู่ตอนนี้โอเคครับ เดี๋ยว นี่ครับหกบล็อกนะครับ บล็อกละหนึ่งแท่งครับ โอเคเราได้ไม้มาแล้วไม้เนี่ยห้า ห้าชิ้นแล้วก็ใส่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 แล้วก็ใส่แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็เก็บนะครับ เอาได้สเต็กแล้วก็โดใส่เก็บใส่ตัวละครครับใส่ตัวเองใส่ตัวเองโอเคครับโอเคครับ เราได้มาครับ หนึ่งชิ้น หกบล็อกพอได้ครับเอาไว้ก่อนเลย อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อผสมผสมผสานบัวบ้างดีกว่าเพราะว่าทำเนื้อด้วย เอ็น พี ซี อย่าบังดิลงไป น่ารำคาญ โอเคด้าน เอ็น พี ซี ออกไปครับ เดี๋ยวมาเข้าเองได้อยู่แล้วมือมีนี่ โอเคเราจะผสมผสานบัวครับตอนนี้ อ๋อผสมผสานไม่ได้เหรอตอนนี้ โอเคครับ มองอะไรครับ เรียบร้อยครับ เสร็จละบัวอุ้ยเนื้อเอาเก็บไปก่อนโดไว้ก่อนย่างเนื้อได้ โอเค บัวมีเยอะแยะครับกลัวแล้วครับ หญ้ามา เอาหญ้า โอเคเราได้หญ้าแล้วเราก็ไป ที่จริงผมจะทำฟาร์มให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย โอเคพอปลูกพอลูกลูกหลานออกมามันจะได้ เยอะๆครับ โอเคโอเคแล้วผมจะไว้ทีหลังก่อนแล้วกัน โอเคแล้วบ้างฟางเยอะๆก่อน เครื่องกายตัดขนครับขนคุณขึ้นเยอะแล้วคุณต้องตัดบ้างนะครับเอาคุณตีเออโทษโทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ อืม ผมแค่อยากตัดขนครับ โอเคครับ ได้แล้วตัวเล็กๆไว้ก่อนครับ เดี๋ยววัวไว้ที่หลังครับ กินหญ้าไว้ก่อนนะครับ โอเค ได้มาละแปดบล็อก ถ่านหินมาถ่านไม้ โอเคเราจะไปทำอะไรต่อครับตอนนี้ ไปดูเหล็กต่อครับ อืม อ่าได้เหล็กมาครับ เมื่อเราคนได้เหล็กไปแล้วก็เป็นแปด แปดได้เวลสี่แล้ว โอเคเราทำเป็นประตูไม้ไอ้ตู้เหล็กเลยดีกว่าตอนนี้ ก็ทำดีไหมเนี่ย ทำดีกว่าครับ เอ็ม ซี อย่าวางสิ โอเคเราทำทำทำนะครับ เหลือสักสองแท่งสองแท่งมันก็ไม่เป็นไรครับ อ่า ตู้ เดี๋ยว โอเคครับสามารถพิมพ์ได้ครับ โอเคผมจะไม่ใช้สูตรโกงนะครับผมก็จะเอาแบบนี้ไปเลย ต้องทำป้ายด้วย อ่าทำป้ายนะครับ ให้ผมเข้าได้คนเดียวครับ ฮะ กดได้ทั้งสามอะไรเหรอ ที่จริงไม่ได้ทั้งอันเดียวนะ โอเคครับ ได้ ดีอย่างนี้นี่เอง โอเคเราก็ตีไม้ก่อนเลย อ๋อขวานขวาน ขวานนี้ไม่มีประโยชน์ครับ ปลาลงน้ำครับ ไปเลย ทำขวานใหม่ครับ ขวานหินนั่นเอง เอามา โอเค วางครับ อย่างนี้ครับ ทำขวาน เอ ขวานหินครับ ยังกับกลับไปยุคคนลิงป่าเลย เดี๋ยว วางบานประตูกัน เราก็จะเปิดไม่ได้ครับ ถ้าเราคลิกขวาเปิดไม่ได้ ซิกไซยังเปิดไม่ได้เลย เราก็ต้องใช้ป้ายแทนนะครับ เพื่อทำเป็นคำสั่งครับ โอเค นี่ครับ ดูครับ P R I V E T E ครับ โอเค ไม่รู้แปลว่าอะไร แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองครับ ได้ปะ อืม มันไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย โอเค สงสัยจะเป็น ต้องให้เหมือนเซิร์ฟบ้าง เซิร์ฟก็ไม่ได้ ประตูเหล็กก็ไม่ได้ อะไรกันเนี่ย ใช่ป่าวะ V E T ป่ะ เดี๋ยวผมขอลองก่อนแล้วนะ P R I V E V E T E T A จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นนานครับตอนนี้ อืม วางซะเป็นแถวเลย ไม่ได้ครับ โอเค สงสัยก็เป็น ก็เล่นได้ทางเซิร์ฟอย่างเดียวครับ ชีวิตรอดยังเอาไม่ได้ ทำไม่ได้ ก็เสียใจด้วยกับประตู ทำเพื่ออะไรครับ แต่เราก็ทำได้ครับ โดยแล้วเราทำอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ นี่ครับ ดูดีๆไว้ เราต้องเผาหินก่อน เผาหิน เอ่อ ธาตุหิน นี่ครับ เดี๋ยวดูกันครับเราจะได้หินเรียบมาครับจากหินหยาบเป็นหินเรียบ เรียบเรียบ อ่าเมื่อไรคุณได้หินหินเรียบมาครับ เรียบเหลือเกินโอ้เปิดมา เราก็จะวางอย่างนี้ครับ วางอย่างนี้ขึ้นนี้ ใช่ป่ะ นี่ขึ้นนี้นี่ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ยังไงวะจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วทำไงอะ ไอ้ทำไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมจำไม่ได้จริงๆครับ ทำไงวะอย่างงี้วะ อย่างงี้วะ อืม จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆ หรือว่าเธอมีคนอื่น ใช่เนี่ย คันโยกครับ ได้ครับเห็นเรียบมาเพื่อนะครับอ๋อทำเป็นปุ่มครับ ชอบทำเป็นคันโยกเหรอ คันโยกนี่ ทำเป็นคันโยกครับ ถ้าทำเป็นปุ่มก็อย่างนี้ครับ เอ่อปุ่มมันเรียกไปสองสองชิ้นไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อเอา เผาพาอยู่ หมดไม่เป็นไร เอาหินเรียบไปสัก สักสิบอันพอ นะ นะโอเค แปะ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 พอแปะพอนะพอน่าจะหมดอะหินเรียบ โอเคเรียบเก็บประตูก่อน เก็บยา เรียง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 ของโลเกิน โอเคได้หินมาสองอันละ ไว้ก่อนเลยตอนนี้ โอเคทำไปนี้ครับ อ๋อแผ่นเยียบ นี่ปุ่มกดครับได้ครับ นี่ครับปุ่มกดสวยเลยแต่ผมจะชอบปุ่มกดมากกว่า คันโยกมันยังไงไม่รู้สำหรับอย่างอื่นแล้วกัน โอเคคันโยกนี่ครับปุ่มผมกดดูให้เห็นกับตาครับ เรียงอย่างนี้ครับ ได้มาแล้ว เอาตัวเหล็กมาครับ เมื่อถ้าเป็นป้ายไม่ได้ก็เป็นนี่แหละ นี่ ต้องรีบเข้าให้ทันครับ แล้วพอเปิดประตูเออเรียบร้อยครับ สวยงามครับ โอเคครับแล้วป้ายเราจะทำอะไรต่อครับป้ายเก็บไว้ไหม ว่าป้ายป้ายป้ายเก็บไปป้ายเก็บไว้หนังสัตว์เก็บไว้ครับบ็อกซ์เก็บไว้ เอ่อตอนนี้ไม่หิวเลยตอนนี้อะไรกัน ออกทำเป็นย่างเนื้อก่อน โอเคครับเราได้หินเรียบมาแล้วก็เก็บครับ เอ่อดูกันด้วยว่า ใส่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  โอเคเราจะดูข้างนอกกันนะปูว่ามันเติบโตหรือยัง แก่ยังไม่แก่คนยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้อ๋อลืมกดปุ่มก่อน เอาได้แล้ว โอเคครับ เออ มีแต่แกะที่ขนขึ้นครับ เอามาก่อนครับ ก็ได้ประโยชน์ไปหลายอย่างเลยนะครับ การคราฟการเคิร์ฟอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็นี่กี่นาทีแล้ว ตอนนี้ผมไม่รู้ครับ ก็จะจบ พาเอ่อตอนที่สองเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เปิด เปิดปิดประตู โอเค โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ เออเช้ารุ่งขึ้นนะครับ ไม่รู้ผมจะตื่นตื่นประมาณกี่โมงครับ ตอนนี้ตีสองเกือบจะครึ่งแล้วตอนนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เก็บของก่อน จะทำด้วยภาพสโลว์ สวัสดีครับเออโอ้ยโอ้ยกด เอฟ แปดก่อนมึน แย่